ลมแห้งพี่น้องลมแห้งครับสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บุญหลายสายยาว Channel ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ท่าอยู่ทงแล้วครับ เดี๋ยวขอ กลับกล้องก่อนนะครับ นี่อยู่ใต้ห่มบักม่วงครับพี่น้อง
พ่อจะได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ตะลงมัวเมา หำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านข้างน้องสิเปิดน้ำเจ้าผู้แก้ม ไปลาย ฝากติดตามช่องไอ้บุญไลนะครับไอ้บุญไลสายยาวไอ้บุญไลสายยาวครับไอ้บุญไลสายยาวครับขอติดตามครับ
ว่า ครับ ครับผม
จากนุ่มมีซ่อนะครับ
ครับผม มาเบิ่ง แขกรับเชิญเฮาครับมื้อนี้ จากเนต้าพาเพลินนะครับกำลังให้หวยบ่จังไดน้อ ไปไสน้อบัดนี้เนาะไปไสน้อไปไสน้อ โอ้ เอา ปีนบ่น้อบัดนี้ปีนบ่น้อ โอ้ปีนอีหลีครับพี่น้องครับปีนแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปหา ป้านุ้ยนะครับ
เรียนไปหับบาทหนึ่งตะปนแพงจะได้
เก็บผู้เก็บผู้ อ๋อ ฝนตกครับพี่น้องแลนเฝ้าไปเก็บเสื้อผ้าแต่ว่าผู้ลางคนปีนเฉยครับ บ่ย่านตกบ่น้อจับ บ่ย่านตกบ่น้อคือขึ้นสูงแท้น้อ ขึ้นไปหาป่าครับเก็บผู้ครับ เก็บผู้เก็บผู้เดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์เนต้ากันนะครับเฮ้ยกับกาบกับกาบ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเอาไปใส่บัดนี้เอาสิเล่นไปใส่เอา หลบก่อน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  หลบก่อนสึก ไปแล้วครับฝนตก ออกมาข้างนอกเสย เอา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วฝนตกพี่น้องแต่ว่าแล่นตากฝนครับ เอา คนนี่เนาะ คนนี่เนาะ โอ้ ไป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 เข้าบ้านเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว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 เข้าบ้านเร็วเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วสิมาดีใจยังอยู่ พระเจ้า โอ้แล้ววันนี้ พี่น้องเอ้ย เอา บ่ยอมเข้าบ้าน <laughs> นี่แม่กลางห่มออกมา รับนะครับ โอ้เพิ่นม่วนสิเล่นฝนเสย
เล็กน้อยเล่น
โอ้ my god โอ้พระเจ้า
แล้วไม่เอาก็เพื่อนซ้ำ
เจ้าเจ้าพ่อพ่อเจ้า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  มาเร็วมาหาพ่อแล้วมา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  โอ้ ไปแล้ว
เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
คนเล่นฝนนะ คนสิเล่นฝนเปียกเมิดละบาดนี้ ได้อาบน้ำใหม่ละนะวันนี้เนาะ จังไดครับ ฝนเข้าตาติเนาะ
เซ่ไม่กวนหัวตัวเองเลย
อ่ะ ฝนตกแดดออกครับพี่น้องครับ
เมตตาเลยดีใจเนาะ
เมตตาก็เลยดีใจเป็นพิเศษ โอ้ตกแต่ว่าแดดออกครับ
เฮ้ย
เป็นจังไดเนาะ อ่ะ
ไป
เอาป้าไปแล้วบาดนี้ ป้าไปแล้วแล่นตามแล้วบาดนี้เอา ไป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  <laughs> เพิ่นม่วนเพิ่น ฝนตกแดดออกพี่น้อง
มาเดินเดินเดินลูกเดิน เอาไปแม่พาหาปลาเลยลูก
ไปไปไปลุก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 เข้าร่มเลย โอ
เอาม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 าแม่อุ้มแม่อุ้ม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 ปลาอุ้ม
้ แขกรับเชิญก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ครับก็เลยฝนตก้
อุ้มปลาโอ โหป้าเนี่ยกูจำก่อนเนาะโอ้เฟ่เลยป้า
ก็สิ ขอบคุ ณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe ครับช่องบุญหลายสายยาว Channel ตกข้าวเดียวพี่น้องครับเปียกมอนยอดครับ ตกครับแต่ว่าแดดออกครับโอ้ ขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ